เมื่อวานนี่ตกประมาณสี่โมงนี่แหละมื้อนี้ ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ปี๊บมาอีกแล้ว
น้ำพี่พี่พี่
หือ
พี่พี่คม
เออ
ไม่กดซอนะ ไม่ไหวพี่ไม่กดซอ
ตกน้อยเดียวเท่านั้นแหละ
มาเด้อมาเด้อขาห่มเด้อ มามามาขาห่มกัน
โอ้ โอ้ยจะแม่นเด้
เด้อนางเอกมากันมาเด้อ ขาห่มมาเด้อ โอ้ยยักษ์หัวเข่ากับข้าว
ยังบ่ทันฮอดขวบซ้ำ หอยคำมึงสิข่าวมายังก่อนเดี๋ยวนี้คำ ลุยแล้วไปยังประจังเย็น ใกล้สิแล้วแล้วก็ได้เนาะ ใกล้สิแล้วแล้วก็บ่ให้แล้ว ปูนเพิ่นแห้งก็แห้ง อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ ที่แม่นมึงคักเด้
อ๋อ โทษแตนไงพูดกับมันบ่นำทุกก่อน
สายปาโท
ตาย เออ
ห้างแตนห้างบักใหญ่หนึ่ง อืมขอบใจกอไผ่เด้อที่บังฝนให้ แม่นสั่นข้อยก็เปียก โอ้ กันได้ลงก็ลงคักลงแน่ ฟ้าเอาไม้ไปตีมาลงแม่เอื้อย
เอ๊ะเต้นแต่คุณ มุดก่อน แล้วก่อน
เอาไม้ตีลงแล้วก็แล้วดอก
มันลายหนึ่ง
ฝนดีเนาะบ้านนาโมงนี่เนาะ ตกอยู่คุมื้อ ตกแบบบ่อายเลย บรรยากาศแบบนี้ก็บ่ไหวเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าว ฝนตกห่ำข้าวนะ ข้าวมันก็สิตกเน่า มันก็สิเน่า มันก็สิออกงอก มันก็สิเป็นเม็ดกล้าขึ้นมาอีก อืม <coughs> ได้สองรถ ขนข้าวขึ้นไปได้สองรถ ถ้าเบิ่งว่ามันสิตกจักนาทีพี่น้อง
เด้อค่ะเช้าเด้อ
ฝนเพิ่นคือมาเฮ็ดพระเอกกับนางเอกข้อยคักแท้
นางนางเอกนะ
ฮะ โอ้ยเนาะ ตายโลดบาดนี้ฝน
เห็ดแตนบ่เห็ดตาพระเอกมันติ
ดี
อืม เกือบแตนเฮ็ดตาพระเอก
โอ้ย แม่เป็น
อ
เออจักืว่าเห็นแม่
ม
โอ้ยแพงยังก็บ่แพงมันแพง
เห็นแฟนไป
จะระ
หน่วยตานี่แล้วสิบอกดึงเดียวไปโอ้
แป้งนวลตาก่อน
ยเต้นเต้น
จะระวังเด้อ มีแต่ตีห่างมันลงห่างมันหนีแล้วมันก็บ่เฮ็ดหยังเราดอก
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเฮ็ดมันเกี่ยวเขาก่อน
อันนี้นะ เดี๋ยวเขาเอานี่ก่อน
อู้แต่ก่อนบ่เฮ็ดดอกจังเลย
อย่ามาทำมันบ่ตอดเท่านะ
บ้า
เด้อ
น้องคามไปซอยอัน ไปซอยพระเอกไหมน้องคาม
จับผัดปกกันเลยค่ะนี่
ไปเด้อพระเอกไปพระเอกมันเด้อ
เออ
คามขับไปโลด
บ่ได้ซอยได้ ของไผของมันไปซอยเองเด้อ
แตนกระสูสู่เพื่อน้อง
อืม อยู่เพื่อนน้องยังก็ได้บ่
มันสิมาแก่เอาหยังมาแก่เอาข้าวตาอัน พ้นห้ามน่ะบ่
ก็เขามักได้อยู่
โอ้ยมาแล้วก็ป้าไว้ให้กว่า จะไปตากฝุ่นบ่
มีเฮ็ดหน่อยสิเนาะ
แตนกระสูเด้อน้องคำ
อยู่เพื่ออ้ายบ่
คำ บอกอ้ายนะแม่ระวังเด้อ อย่าไปแนมเบิ่งมัน ถ้าแนมเบิ่งมันมันว่าเฮาหาเรื่องมันนะฮะ
มันว่าเขาจ้องหนามันเนาะ
อืม เมาเบียร์ติขาม หือ
เมาเบียร์จนอ้วกออก
โอ้ <laughs> หนาวมึงเอ้ย
โอ้ไว้ละอ้ายอยู่บ่
อืม เบิดฝนนะเบิดสำนั่น
แม่นพอดีเปียกพอดีขั้นต้นขั้นโต
บ่เหลือจักเม็ดบาทนี่ อีแม่บ่ได้คันบ่
บ่
แต่ละว่าคันสิเอิ้นผัวให้ แสบซื่อๆเนาะ
โดย ถ้าแม่คัด
เจ้าก็จะไปสูนง่ามันเด้อ
ถ้าแม่คัดแม่กับ
โอ้ยเสียวเดหวาดเสียวเด
ตกผัดตกพอดีมุนมัด
คนแสบเนาะ
อืม ตกอลีกับบ่ตก
คำหลีกแล้วเด้อฮะ เอามาวางไกลๆโลดผ่อนเขานะ
หยุดมองอยู่เนาะมาอยู่เขา
เสร็จเขาค้นอยู่บ่มันเปียกเบิดแหละ
ลืมห้างมันอยู่วาง
อยู่ในพุ่นเอื้อย
โอ้ยอยู่ไหนคน
บ่าวไทบ้านเกี่ยวออกมาเบิดแล้ว
คนเกี่ยวมาเบิดแล้วยังหรอก
มาดูกอไผ่นะ
สั่งห้องล่าปะเนาะ
เออปลูกปลูกปลูกเลยนะใช่เปิด
เด็กเลยเนาะ
ไปต้องมันตีงาไผ่
เอ้ามันอันนี้มันเขาบ่ได้
ตอนนี้ทหารนั่นเลยเนาะ ทหารนั่นเลย
โอ้ยหวาดเสียวเด้ คำ หวาดเสียวนำพระเอกมันเลยคำ บ่ฝนตกก็มันสิบ่ติงนะ
ตกหมดสิ
จีโน่หาไม้ยาวๆมาจัดการแตนหน่อยนี่
พอตายแล้ว
มาถ่ายคลิปอ่ะนั่น
อืม
สบายดีพี่น้อง กบแตนหมูข้าว
หมูคานหมูคานเนี่ย ฮะ
โตโน่ว่าต่อไปเจ็บโตโน่สิครับปิด มามาแตน
อย่าแล้ว ตัวโน่ก็เป็น
นี่นี่เอาไม้นี่มาเคลียร์ออกเลยนี่เคลียร์ห้างมันให้ห้างมันลงนั่น
นานาไม้อันนั้นไปก็เอาไม้อันนั้น
ไม่
มาสูบออกมา
เดี๋ยวไปก็เอาอีกยังก็ได้นะแค่นั้นแหละ
ตัวตอดมึงบ่ใช่ของแต้งขี้มา
พอดีคันน่ะนั่นนะ
เด้อนี่นะ
พอดีคัน
เจอสิกรรมให้บ่ เจอสิกรรมให้
ผู้บ่าวร้องเพลงจีบนะ มึงเกิดบ่ได้ซึ้งเลยบ่คำ โอ้ เป็นกูนี่กูซึ้งน้ำตาไหลแล้ว จัดไปน้องคำ น้องคำวันมานี้ กินเบียร์แล้วมึงอั่นค่าลมมึงบ่มาบ่คำเดี๋ยวนี้ หืม เอฟ ซี จะมาเสียว่าสั่น บ่าวบอยว่าสั่น
จักคำ
อิหยังก็เชียร์เลยเถื่อเป็นคู่จริงว่าซั่นนะ โอ้ยบ่เห็นเลยเห็นแต่ข้างๆ บ่เคยดอก อืม
โดยสบายดี
ฝนตกห่ำเนาะ
โดย
จะแม่นมันครับ
โดย อากาศเย็นดีพี่น้องเลย
แม่นเย็นเหรอ
พอมีนางเอกมา
น่าน นางเอก อุ้ยนางเอกกูคือสลึมสลือว่ะ <laughs> มึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้อีนางเอก ฮะ
นางเอกเมาเบียร์บ่
เมาเบียร์หรือเมาหัก
<laughs> เมา นี่เมารักกว่า มันอยากเมื่อแล้วบ่เนาะ
มาเอามาเอา
เอาได้แล้วบ่แตนนะ
ให้บักโน่ไปเอาอันแน่อันกระตาโหลดกูบ่ได้เอามาบ่ ขนาดเข้ากับกู้เซยนะฝนตกนะ
กับพบคนเนี่ย
คำ มึงเบิดคำเว้าแล้วบ่ได้นี่
สบายดีอาจารย์ ปากบ่ออก
เป็นหยังบ่าวไทบ้านบอกเลิกมึงอีกแล้วบ่ ฮะ ว่าคือสิเลิกตั้งแต่บ่ทันคบแท้
กินเบียร์บ่ไหวครับ
พูนพูนพูน ลงไปหาลมพูน
ให้เราให้มันงามเนาะ
แม่น บ่มีหยัง
เนี่ยเป็นว่า
คำ อีคำ อีคำ อืม อืม อีคำ อีคำสลืมสลือ ข่าวเจสายแดกอันนั้นนะ แต่มันจะได้ข่าวร้ายมันนะ
ลงหานันห้ามให้ลุงมันเลยแล้ว อีนกเมาเกี่ยวอยู่ที่นี่ หนูจะพัก ลงนี่สองก็ได้
มึงหยุด
นี่ลงนี่ส่วนนั้นสอง เดี๋ยวกับไม่ใหญ่ไปอีกกับพอดีขู่กันเลยแล้วก็แล้วพร้อมกัน
บ่แล้วแล้วเนาะลุงเนาะ หยุดก็บ่แล้วแล้วเนาะ จะไปอยู่คนเดียว